สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราก็วาดสัตว์เลี้ยงของเรากันนะคะ ที่เป็นน้องหมานั่นเอง เราจะวาดน้องหมากำลังวิ่ง ก็เริ่มต้นจากการสเก็ตง่ายๆก่อนเลย วาดหัวเป็นวงรี เอียงเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ตามด้วยหู เป็นน้องหมาหูตั้ง หรือใครจะวาดน้องหมาที่หูตกก็ได้นะคะ แล้วก็วาดจมูก เจ้าตัวนี้จะจมูกใหญ่ๆหน่อยนะคะ แล้วก็วาดตา ตากลมๆ หรือจะวาดตาเป็นวงรีก็ได้ แล้วก็ใส่ลายที่ตาของเขา จะเป็นหมาที่มีตาดำข้างหนึ่ง มีลายที่หูอีกข้างหนึ่ง แล้วก็วาดตัว ไม่ยากค่ะ วาดเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า โค้งๆเล็กน้อย แล้วก็วาดขา ขาหน้าก็จะเป็นสามเหลี่ยม โค้งๆหน่อย เราไม่ต้องลงน้ำหนักเข้มมากนะ ก็วาดไป แล้วก็วาดขาหลัง ทั้งสองข้างก็จะโค้งๆหน่อย แล้วก็หาง ใส่ก้นให้เขาด้วย แล้วก็มีลายที่ลำตัว ค่ะ เราจะมาลงหมึกกันนะ ใช้ปากกาเมจิกธรรมดานี่แหละ เราก็จะเริ่มจากวาดที่หัวก่อนเลย หัวโค้งๆ แล้วก็หูสองข้าง ซ้ายแล้วก็ขวา ก็หูด้านใน แล้วก็วาดหัวโค้งลงมาค่ะ ตามสเก็ตเลย แล้วก็วาดตา ตาเป็นวงรี แล้วก็วาดตาด้านใน แล้วก็ตามด้วยจมูก จมูกใหญ่ๆ จมูกสีดำ ก็วาดลายให้เขาลงไปที่ตาที่เราร่างไว้เหมือนกัน ที่หูด้วย แล้วก็วาดหลังโค้งๆกับลำตัวตามด้วยหาง แล้วก็วาดก้นให้เขา แล้วก็มาวาดเท้าข้างหน้าก่อน ก็ลำตัวโค้งๆตามด้วยขาข้างหลัง แล้วก็อีกข้างหนึ่ง ก็เท้าข้างหน้า วาดลายให้เขา นี่ ใส่สีลงไป แล้วแต่เราเลยนะคะ จะใส่สีอื่นก็ได้นะ เสร็จแล้ว ง่ายๆ เท่านี้เองนะคะ